ชุดที่ 5 นะครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการเกิดพันธะระหว่างอะตอม อะตอมที่มีค่าเอียนต่างกันมาก ก็จะเป็นไอออนิกถูกไหมครับ ก็จะเป็นแรงดึงดูดระหว่างไอออนถูกต้อง อะตอมที่มีค่าเอียนใกล้เคียงกัน ก็จะไม่เกิดการถ่ายเทอิเล็กตรอน ก็จะมีการใช้เวเลนซ์ร่วมกัน ก็จะดึงดูดกันด้วยแรงพันธะโคเวเลนต์ซึ่งอันเนี้ยไม่ถูกละ เพราะว่าพันธะโคเวเลนต์เนี่ยครับ เป็นแรงดึงดูดระหว่างอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ กับนิวเคลียส ของอะตอมถูกไหมครับ เนื่องจาก นิวเคลียสเป็นบวก อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะเป็นลบถูกไหม แต่ถ้าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะดูดกันเองเนี่ยไม่ได้เพราะมันเป็นลบทั้งคู่ถูกไหมครับนะไม่ได้แล้วข้อ2เนี่ยผิด ข้อ3ก็ถูกนะ เป็นอิเล็กตรอนอิสระกับประจุบวกของอะตอมโลหะนั่นเองนะ ถัดมาข้อที่2ข้อใดส่งผลต่อจุดเดือดของของเหลวทั้งหมดความดันไอนี่ไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าความดันไอมันอยู่นอกจากของเหลวออกมาแล้วคือ สมมตินี่เป็นภาชนะใส่ของเหลว ไอระเหยขึ้นมาเนี่ยครับความดันไอมันอยู่ในส่วนนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวของเหลวแล้วนะครับ แรงระหว่างโมเลกุลเนี่ยเกี่ยว เพราะมันอยู่ในของเหลวเลยว่าโมเลกุลมันดึงดูดกันดีแค่ไหน อันนี้ก็จะถูกด้วยมวลโมเลกุลก็เกี่ยวเพราะมวลโมเลกุลก็ส่งผลต่อแรงระหว่างโมเลกุลถูกไหมงั้นเลยต้องตอบข้อ3ความกดอากาศ ความกดอากาศดูนะ มันกดลงที่ผิวของเหลวเนี่ย กดอากาศมากกดอากาศน้อย มันก็เดือดยากเดือดหนึ่งน้อยแล้วแต่ไงครับ ถ้ามันกดมากก็เดือดยาก กดน้อยก็เดือดง่าย เหมือนเราต้มน้ำบนยอดเขาจะเดือดเร็วเนาะ อย่างเงี้ยแหละ อันนี้ได้ พื้นที่ผิวไม่เกี่ยว นะครับ เพราะว่า เธอจะต้มน้ำในหม้อ กว้างหรือหม้อแคบเนี่ย จุดเดือดของน้ำก็ยังคงเป็น100ใช่ไหมถ้าต้มที่เดียวกันนะ อุณหภูมิก็ ถ้าถึงจุดเดือดมันก็เดือดไม่เกี่ยวกับจุดเดือดซะหน่อยนะ อุณหภูมิเป็นระดับความร้อนไม่เกี่ยวเลยข้อนี้ ความกดอากาศเกี่ยวนะครับ ถัดมา ดูข้อที่3 NO รวมตัวกับ O2 ได้ NO2 อย่างนี้ เขาบอกว่าถ้าเริ่มต้นด้วย NO จำนวน1รวมตัวออกซิเจน กลายเป็น NO2 ทั้งหมด พบว่าได้มวลของก๊าซเพิ่มขึ้นมา 8 กรัม NO จำนวน 1 แล้ว อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ ให้เป็นสมมติเป็น x กรัม แล้วมาตอนนี้เป็น x บวก 8 กรัม ถูกไหม แปลว่าส่วนที่เพิ่มมาคือออกซิเจนเนี่ย 8 กรัม ถูกไหมครับ เขาถามว่าจงหาปริมาณก๊าซ NO ตอนเริ่มต้นมีกี่โมเลกุลเทียบเลยครับ อันนี้ 2 โมลนี้ 1 โมลถูกไหม เทียบกันตามสมการ 8 กรัมกี่โมลครับ ออกซิเจนหนักตัวละ 16 ก็ 32 ตัวนี้ก็ต้องกี่โมลเนี่ย เอา 32 มาหารก็ 0.25 โมล งั้นตัวนี้ต้อง 0.5 โมลถูกไหม 0.5 โมลกี่โมเลกุลนะครับ ก็ต้องครึ่งอะโวกาโดถูกไหมตอบข้อ 4 เลย